สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โคตรตื่นเต้นที่สุดในโลกเลย เวียร์ ศุกลวัฒน์ คอมเมนต์ไอจีวิกกี้ หลังประกาศมีลูก เข้าพิธีวิวาหวานไปหมาดๆสำหรับงานมงคลสมรสระหว่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้ พิมลยา ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ณ คาเพล่ากรุงเทพ ซึ่งบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นชื่นมื่นของทั้งสองครอบครัว และบ่าวสาวนั้นก็ยิ้มแก้มปริตลอดทั้งงาน และล่าสุดนี้สาววิกกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่า Happy Mother Day ในวันแม่ปีนี้ เป็นปีที่สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักทั้งสองท่าน และคุณแม่ที่ให้กำเนิดลูก เป็นพระของลูก รวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็เป็นปีแรกของลูก ที่จะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็จะไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ มีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา ความกตัญญูนะคะ กอดกอดกอด ครอบครัวคณารส ซึ่งขณะเดียวกันนั้นทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของภรรยาสาววิกกี้แบบตื่นเต้นและตื้นตันทันทีว่า ฝากคุณแม่กับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะที่รัก ขอบคุณทุกคำยินดีจากทุกๆคนครับ เอาจริงตื่นเต้นและดีใจที่สุดในโลกเลย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ